ขั้นแรกนะคะ เราจะแยกไข่แดงค่ะ ใช้ช้อนตักออกค่ะ ระวังอย่าให้แตกนะคะ แล้วเราก็จะไปใส่ในส่วนของนมนะคะ เทใส่ไปได้เลย ทั้งสามฟองค่ะ เราจะปรุงด้วยเกลือชมพูนะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่น้ำตาลเพิ่มก็ได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำตัวดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นตัวพิมพ์กดนะคะ ซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไป แล้วก็เราจะใช้ตัวปูอัดค่ะ กรีดนะคะ ไม่ต้องลึกมาก แล้วเราก็จะลอกในส่วนที่เป็นสีแดงนะคะ เบามือนิดนึงนะคะ มันจะขาดง่าย เราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ พลิกด้านนี้ลงนะคะ ส่วนของไส้ในเก็บไว้ค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด กดพิมพ์นะคะ หมุนเบาๆ แล้วก็กดออกค่ะ ส่วนด้านในที่เหลือนะคะ กับตัวนอกเราก็จะซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ไปในส่วนที่เป็นของไข่แดงค่ะ คนให้เข้ากัน เรียบร้อยค่ะ เราไปตั้งกระทะกัน ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะกลิ้งกลิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะเลย แล้วเราก็จะเทน้ำมันส่วนที่เกินออกนะคะ ให้เหลือเพียงแค่เล็กน้อยค่ะ เทส่วนของที่เป็นไข่แดงลงไป ไม่ต้องหมดนะคะ กลิ้งให้เต็มกระทะเลยค่ะ ไม่ต้องหนามากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเวลาม้วนจะยาก และนี่เราก็เปิดไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆให้สุกนะคะ พอไข่เริ่มสุกนะคะ เราจะใช้ไม้พายค่ะ แซะออกทั้งสี่มุมนะคะ ด้านข้างเราก็จะใช้ไม้พายค่ะ แซะเบาๆนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะเริ่มม้วนจากปลายด้านบนค่ะ ค่อยๆพับนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายกดเป็นระยะระยะค่ะ กดเบาๆนะคะ ม้วนแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆค่ะ จนเหลือขนาดแบบชายไว้นะคะ ประมาณสักหนึ่งนิ้วค่ะ เราก็จะมาทาน้ำมันในส่วนด้านบนนิดนึงนะคะ แล้วก็เลื่อนตัวไข่ค่ะ ขึ้นไปด้านบน แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทาน้ำมันนะคะ นิดนึงกันติดค่ะ แล้วก็จะใส่ส่วนไข่แดงที่เหลือลงไป ทำแบบครั้งแรกเลยค่ะ ค่อยๆม้วนค่ะ รอบที่สองเนี่ยจะม้วนง่ายขึ้นแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เหลือปลายไว้ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ แล้วก็เลื่อนไข่ขึ้นไปด้านบนค่ะ คราวนี้เรามาเริ่มในส่วนที่เป็นลายดอกไม้กันนะคะ ใช้ปูอัดที่เรากดเป็นดอกไม้ไว้ค่ะ คว่ำในส่วนที่เป็นสีแดงค่ะ ลงกับหน้ากระทะนะคะ โรยด้วยต้นหอมค่ะ แล้วก็ค่อยๆเทไข่ขาวลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะเพื่อนๆ รอจนไข่ขาวสุกแบบนี้ค่ะ กรีดด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ ตัวไข่ขาวเนี่ยจะม้วนยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆต้องใจเย็นๆนะ ค่อยๆม้วนค่ะ จะมีติดกระทะบ้างให้เพื่อนๆลองแซะดูนะคะ เราจะเหลือชายไว้แล้วเราก็จะเทไข่ขาวทำแบบเดิมเลยนะคะ จนกว่าไข่ขาวจะหมดค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ลายน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะพักไข่นะคะให้เย็นก่อน อันนี้เย็นแล้วค่ะ เวลาเราตัดนะคะต้องใช้มีดที่คมนิดนึงนะคะ หั่นเสร็จแล้วไปจัดจานกันค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไงลองไปทำดูนะคะ